Good morning สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมพักอยู่ที่คอนโดชะอำวันนี้ครัวปึงปังจะมีเมนูง่ายๆที่ตื่นนอนแล้วทำได้เลยวันนี้ผมจะทำเมนูออมเล็ตสุกี้ยากี้หรือเรียกอย่างว่าไข่เจียวฝรั่งเพราะผมก็ขี้เกียจออกกินนอกเบื่อกินซ้ำๆซากๆเอาเมนูง่ายๆดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมหาของในตู้เย็นก่อนดีกว่าครับผม อันนี้ผมเจอแล้วครับอันนี้ผมก็มีต้นหอมมะเขือเทศขึ้นช่ายพริกระฆังและไข่อันนี้ไข่ของผมไม่ต้องห่วงครับทั้งใหญ่ทั้งสดแล้วผมก็มีตัวช่วยของผมที่แน่นอนที่สุดคือน้ำจิ้มสุกี้ยากี้นะพอดีว่ามีอยู่ในครัวผมพอดีวันนี้ผมก็เอาน้ำจิ้มสุกี้ยากี้มาเป็นส่วนผสมอร่อยคำไหนคำนั้นแน่นอนครับอันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำไข่ม้วนหรือออมเล็ตเวลาผมจะบอกวิธีการฝึกหรือการทำเนี่ยผมจะบอกทั่วไปเลยไม่เหมือนเชฟคนอื่นเชฟคนอื่นเขาจะบอกแต่เทคนิคแต่สำหรับผมบอกทั้งเทคนิคอาชีวะพาณิชการแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับก่อนเดินผมก็จะเอาข้าวสารเนี่ยมาลองดูก่อนใส่ในกระทะ วิธีกระดกเนี่ยหมายถึงว่าเราข้าวสารเนี่ยไปชนกับขอบกระทะแล้วให้มันม้วนลงมาหลังจากนั้นเราก็รับมันมาถ้าเราถนัดขวาเราใช้กระดกกระทะซ้ายมือขวามือด้านที่ถนัดเราต้องมาจับไข่นะอันนี้ง่ายๆคือเราจับมันโยนขึ้นมาเลยครับผมโยน อันนี้คือถ้าโยนลงมาแล้วอุ้มกระทะลงมาค่อยๆลงมาถ้าเราไปหยุดกลางทางปุ๊บ ข้าวมันกระเด็น กระจายออกมานะอย่างง่ายๆนะ เราฝึกชำนาญแล้วเราถึงค่อยมาทำจริงเอาไข่มาทำ นะอันนี้คือชำนาญนะครับเห็นไหม โอเคไหมอันนี้ผมก็จะตอกไข่ลงไปก่อนในชามครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมขึ้นช่ายกับต้นหอมที่ผมหั่นเตรียมไว้ แล้วก็มะเขือเทศครับ ต่อจากนั้นผมก็จะตีไข่ให้เข้ากันครับโอ๊ยไข่ไก่มันร้องแทนครับ ต่อจากนั้นผมก็จะมาทำไข่ออมเล็ตที่กระทะครับ อันนี้ผมเปิดไฟก่อนเลยนะครับผมก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดเล็กน้อย สำหรับเมนูอาหารไข่ไข่มันมีโปรตีนอยู่แล้ววันนี้ผมจะเพิ่มวิตามินลงไปวันนี้ผมใส่พริกหวานสามสีหรือพริกระฆังนะอย่างนี้จะอย่างน้อยๆก็เพิ่มความน่ากินลงไปครับ ผมจะผัดให้มันสุกก่อน อันนี้เรียบร้อยครับมันจะออกเกรียมเล็กน้อยแต่ผมก็จะพักทิ้งไว้ก่อน อันนี้ผมก็ใช้กระทะใบเดิมนี่แหละครับแต่เพิ่มน้ำมันลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นผมก็จะตอกไข่ลงเลย วันนี้ผมก็ค่อยๆคนลงไปครับ อันนี้ผมจะเริ่มห่อหรือม้วนให้เก็บเรียบร้อยแล้วผมก็จะใส่น้ำจิ้มอันที่ผมชอบมาตลอดเลยครับ ครับผมอันนี้ผมจะใส่น้ำจิ้มครับ อันนี้ผมไม่ชอบเผ็ดผมก็ใส่กวางตุ้งแต่ถ้าใครชอบเผ็ดนี่นะสูตรพริกกะเหรี่ยงนี่แน่นอนเลยครับผมอันนี้เหมือนลักษณะคล้ายลาวาสุกี้ลาวา ผมก็ค่อยๆม้วนเก็บลงไปครับผม ไข่ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็จะจัดลงจานเลยครับผมก็เอาพริกระฆังสามสีของผมก็วางลงไป ให้มันหอมๆกลิ่นไหม้เล็กน้อย เรียบร้อยแล้วครับเมนูอาหารเช้าของผมสำหรับวันนี้ออมเล็ตสุกี้ยากี้ของผมเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มน้ำจิ้มสุกี้ยากี้ลงไปเพื่อความรสจัดจ้านของผม ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกกะเหรี่ยงก็ได้ชอบรสชาติปานกลางกลมกล่อมก็สูตรกวางตุ้งก็ได้ครับผม มันเหลือขาดอะไรยังไงขอกาแฟหนูกาแฟนะกาแฟลืมกาแฟขอโทษทีเช้าๆนี่ขาดกาแฟไม่ได้
มาแล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วง อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมกาแฟถ้วยใหญ่จัง
เป็นกาแฟขี้มดค่ะ
อ๋อเอาขี้มดมาชงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้โหวันนี้มากินออมเล็ตสุกี้ยากี้นะกินพร้อมกับกาแฟขี้มดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีบๆกินให้หมดจานเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำทะเลแล้วผมมาชะอำยังไม่ได้สัมผัสถูกน้ำทะเลเลยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับคลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย